สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมคนส่องเลขบอกไอ้คนใหม่มาดูอองนะครับเราพาทุกคนมาอยู่ที่ของเจ้าแม่ศรีสุดาจันทร์นะครับก็คือแม่หยัวนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็มีบริเวณด้านข้างมีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปขอโชคขอลาภเช่นกันอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอด้วยแล้วกันวันนี้เราจะพาไปดูอะไรกันบ้างท่านผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับไปครับ
คาเฟ่ก็ได้นะคะ เข้าได้สองทางนะคะ
อ๋อ ฝั่งนี้เป็นร้านกาแฟใช่ไหม
ค่ะ
หรือด้านนี้ก็ได้ทุกคนไปแบบธรรมชาติแล้วกันนะ คือวัดแร้งร้าง
ขนลุก
เหรอ
ขนลุกเลยไม่ทราบสาเหตุ
นี่ถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้วนะครับศาลของ
วัดแร้ง
แม่หยัวศรีสุดาจันทร์นะครับ
ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน คนเยอะเนาะ
คนเยอะ
นี่ไงกะว่าจะมาถ่ายแบบไอ้นี่ไงสุดท้ายไหมคนเยอะเลยไปไง
ดีแล้ว
อืม แต่ก่อนน่ากลัวมากนะศาลเนี่ยตามที่ดูในประวัติมานะทุกคนคือแบบมันร้างอะเนาะ แต่ตอนนี้สมบูรณ์แล้ว มีคนทำพร้อมไปอยู่ในร้านกาแฟด้วย
แต่ไม่รู้เขาจะดัดแปลงไหมเนี่ย
อืมทุกคน
น่าจะใส่เสื้อเนาะ
อืม
ไปไหมกลับไปใส่เสื้อไหม
ว่าจะดอกไม้ป่ะ
เขาไม่ให้จุดธูปเหรอ
จุดเนี่ยเขาจุดกัน
พูดตอแหล
อืม
แล้วมาเบิกอีก
เจ็ดร้อย
เมียขอแม่เมียยืมเจ็ดร้อยแต่ผัว
ขอเข้าไปดูก่อน เข้าไปดูใกล้ๆได้เนาะไปดูใกล้ๆก่อนนะ มาดูใกล้ๆก่อนนะทุกคน ครั้งแรก ศาลเนี่ยเขาขึ้นมานานนะสมัยก่อนเป็นศาลเล็กๆเองนะตามที่ดูในนั้นนะจะเป็นศาลเล็กๆนะตอนปัจจุบันนี้ดูใหญ่มากเลย
สาธุ
ขอข้ามไปฝั่งนู้นกัน ขอดูฝั่งนี้กัน
ศาลนะครับของพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์นะครับ
ด้านหลังมี ตรงจอมปลวกอยู่ อะไร นี่ไงทูบนี่
เทียนเทียนเมื่อกี้เขาบอกเทียนไม่ต้องจุด
เทียนไม่ต้องเกิดไว้นี่เทียน
ใช่จุดธูปเก้าดอก
ใครมีบุตรชาย ให้กับท่านก็ท่านเป็นมเหสี ในหนังสือในเรื่องหนังเขาว่าไว้
ทุกคนวันนี้คนเยอะนะ คนค่อนข้างเยอะนะตามรอยเหมือนกันหมดเลยมาดูหนัง ดูหนังเรื่องนี้แล้วก็มา เนาะ แต่โอเคเลยนะทุกคน ผมบอกเลยนะเมื่อกี้ผมเดินไปที่จอมปลวกตรงฝั่งนี้นะทุกคนนี่นี่ เหมือนมีเลขเหมือนกันเนาะ แต่เขาบอกห้ามห้ามประทับทรงที่นี่นะ นะมีข้อห้าม หืม นี่ไง ห้ามลงทรงแล้วทุกคน อืม ก็ตรงนี้นะครับ คนเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็ไม่รู้จะหาเลขอะไรด้วยไม่มีเซียมซี
ใช่ ปวกนี่
ไหน
นี่ไง
อ๋อเหรอ
จอมปลวกนี่ไง
ห้ามประทับร่างทรงเลยนะ
ใช่
เมื่อกี้เห็นมีแบงค์ยี่สิบมีเลข
ใช่ใช่มีแบงค์ร้อยข้างในข้างหน้า
ในเราแบงค์ไหนเออข้างหน้าด้วย
แต่จริงๆอ่ะ มองที่องค์ก็เหมือนจะมีแต่มีต้นไม้ต้นใหญ่ฝั่งนู้นนะมีมองไปเห็นเลขเลย
เหรอ
ริมนู้นมี
อ๋อ
ใช่ คือทุกคนมามือตามาตามรอยของ
มาตามรอยของแม่หยัว
แม่ไม่ได้มาขอโชคแบบเราไงเราจะขอหวย
ใช่แต่เราเราขอเลข
เออ เดี๋ยวดูก่อนห
ปวกเลยไหม ปวกไหม
ดูสิ นู่นเอา นี่ ด้านนี้เป็นจอมปลวกด้วยทุกคน เดี๋ยวผมมองก่อนนะเผื่อมีเลข ผมเห็นเลขข้างบนทุกคน เลขหก
ก็เรา ก็ตรงนี้ก็ไม่มีเซียมซีให้เราเขย่าด้วยนะฮะ ธูปมงคลก็
เอ๊ะนี่ มีเลขขึ้นตรงนั้นเลย เห็นไหมมุมบนไหม เธอขยับไหมเห็นไหม
อันนี้จอมปลวกเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง ด้านหลังศาลข้างๆศาล
ข้างๆ
อันนี้ศาลนะครับ
นี่เห็นเป็นเงา
นี่ศาลแม่เนาะ
เงาเลขหกลงมาเลย เห็นไหมตรงบนนะข้างบนนะ แต่กล้องผมไม่ถึงนะทุกคน เห็นด้านบนมันจะเป็นเลขหกลงมาเลยวนลงมาเลย เออนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขหกนี่
เออหกเจ็ดเหรอ หรือหกสอง
ทางบนก่อนจะลงมาเลขหกก็ไม่รู้เลขอะไร
ข้างบนนะหก เออ
ลงมาล่างๆเป็นเลขหก แต่บนนู้นอะไม่รู้เลขอะไร ก่อนจะลงมาเลขหกน่ะเป็นเลขอะไรเลขห้า
แต่เห็นตอนนี้หกเห็นหกแล้วตรงนี้เห็นอะไรไม่รู้ตัวหนึ่งเนี่ย
เนี่ยสองบนเนี่ยไม่รู้เลขอะไรแต่ข้างล่างลงมาเนี่ยหก
เออ ก็นี่ไงหกกับเจ็ดนี่ไง
เจ็ดเหรอ
เออ
อืม
ใจเย็นๆมา
นู่นไหมนู่นไหม
มาถึงแล้วเออใหญ่แมงมุม
ขาวๆไหม เออไหมเหมือนเลขไหม
เหมือนเลขเหมือนเลขเหมือนเลขอ่ะลองดูลองดู
ดูได้มีเลขปะ ที่จอมปลวกเนี่ยเอ้า ที่ฝั่งนู้นเป็นอะไรครับ ที่เขาเดินไปกันนะครับ เป็นวัดร้างเหรอ
ก็ก็คือวัดแร้งเนี่ยเหรอ เอาวัดไรสอ
วัดไรสออ๋อ เดี๋ยวเดินไปดูด้วยแต่ตอนนี้ขอหวยกับปลวกก่อนจอมปลวกกัน เผื่อคนดูเห็นเนี่ยเราไม่เห็นหรอก
เลขสองสี่
เอาเห็นไหมว่าสองสี่
สองสี่ข้างหน้านี่ สามสองสี่
โอเคสามสองสี่เหรอ
สองสี่ข้างหน้านี่ นี่สองสี่
ไม่เห็นทางบนนะเอ็ดอองพี่เห็นเป็นเลขหกอ่ะ เฮ้ยตอนนี้ไม่ลงแล้วเงาแสงไม่ลงแล้วเมื่อกี้
ศูนย์สองสี่ใช่ไหม
เมื่อกี้แสงมันลงให้ผมเห็นนะทุกคนแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
สามสองสี่ศูนย์สองสี่ เนี่ยในปูนเนี่ยสองสี่ชัดเลย
ที่ปูนเหรอ
อืม
อ๋อ
หลัง
อ๋อข้างบนนู้นไม่เห็นเหรอข้างบนไม่เห็นเหรอ
สามนี่
เลขเก้าอ่ะเห็นไหมนั่นไง ตรงที่เป็นไม้อันลงมาแล้วมันอยู่ทางทางขวานิดนึงเห็นปะ จะเป็นคล้ายๆเลขเก้าอยู่เห็นปะ อ๋อเห็นเห็นละเห็นละ
เนี่ยสองสี่เนี่ยเนี่ยสองสี่ชัดเลย
อืม
สามสองสี่ศูนย์สองสี่ สองสี่นี่ทุกคน
ติดใจกับต้นนะที่ยายมึงมุมนะลองหานะนู่นนะต้นไม้สีขาวนู่น
มาศูนย์สาม
เนาะ
มันหนึ่งสามมันศูนย์สามข้างหลัง เฮ้ยแปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสามอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยว
สองสี่นะ
เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก่อนไปฝั่งนู้นไปดูวัดร้างกันดีกว่าทุกคนไป
ศูนย์สองสี่
ตรงนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะทุกคนเดี๋ยวดูแต่ผมมันจะไป ไปดูก่อนว่ามีเลขอะไรบ้างเนาะ ไป
ไม่เดินเลย เราไม่เดินหรอกนะ
ไปให้สุด ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวดูด้านในนะทุกคนนะครับ ไปดู เมื่อกี้ตอนที่ผมยืนเหมือนมองไหว้ฝั่งเนี้ย แต่ว่าผมมองมาตอนเนี้ย มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่แบบมันมีเลขอยู่ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดู เลขมันชัดมากทุกคนนะครับ
ด้วยการเอานำหัวมาประจานวัดแรง
ไปดู
ข้างในจะเป็นวัด
ซื้อโรตีสายไหมไหมคะถุงละห้าสิบบาทค่ะ ปล่อยน้องปลาด้วยไหมคะพี่ถุงละ
ไม่ละครับ มีน้อง
เอ่อน่าจะเป็นกระปุกละยี่สิบห้าบาทค่
ขายดอกไม้
อ่ะเดี๋ยวช่วยน้องปลา
ะ
น้องปลาปล่อยน้องปลามา
อ่ะถุงเท่าไหร่กระปุก
กระปุกละยี่สิบห้าบาทค่ะ
กระปุกละยี่สิบห้าบาท
กระปุกยี่สิบห้า
มีเขาเรียกว่าปลาดุกเผือกแล้วก็ปลาหมอค่ะ
ไปปล่อยที่ไหนครับ
ปล่อยด้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าปล่อยด้านนี้ไม่ได้เดี๋ยวมีปลาอื่นกิน
อ๋อ ปล่อยด้านนี้
อ่ะจ้า
ค่ะ
อ้าว เอส เดี๋ยวพี่เอส
เอากี่กระปุกดีคะ
เอาสองกระปุกแล้วกันเนี่ยห้าสิบบาทนะ
เอาปลาอะไรมั่งดีคะ
เอาปลาที่เอาถูกหวยอะจ้ะ หวยแล้วครับ
เอาตัง
เป็นปลาดุกเผือกกับปลาอะไรนะ
เออเขาเรียกว่าปลาหมอค่ะ
มีไหมที่นี่มีไหม
ไม่มีค่ะ
ใช่ ที่นี่มันไม่มีหรอกเนาะ
ถ้าร้านไหนขายนี่ก็บ้าแล้ว
ช่วยน้องนะจ้านี่น้องเนี่ยตัวละยี่สิบห้าบาท เราช่วยน้องสองตัวนะครับ
ไป พีเอส
ไอ้ได้รูปนี้น่ารักอยู่
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลาดุกเผือกกับปลาหมอไทยนะครับ
เขาบอกว่าให้ปล่อยฝั่งเนี้ย
อืม
แล้วมันจะไปลงที่ไหนอะฝั่งเนี้ย
คลองสาบัวไง
เอาปลาอะไรดีคะ มีปลาดุก
ปล่อยไหมอ่ะพี่
ปลาหมอแล้วก็ปลา
อะ
เอามา
อ่ะพี่เอาปลาผมมาปล่อยปลาดุกเผือก
ปล่อยปลาหมอ
ปล่อยปลาหมอคางดำกับปลาดุกเอ้ยปลาหมอคางดำปลาหมอไทย
ปลาหมอไทยตัวละยี่สิบห้าบาทแล้วนี่
ใช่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 ช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้อง
อืม
ช่วยน้องทุนการศึกษาใช่
เดี๋ยวเรามา
เฮ้ยตรงตรงตรงนี้สวยกว่าไหมปล่อยตรงนี้ไหม
ไหน
เข้าไปไหนไอที่
เขาไม่อยากให้ปล่อยข้างในไง มันมันเป็นวงไง
เหรอ
แล้วก็ปล่อยอย่างนี้มันจะออกไปที่อื่นเปล่า
อืม
เออ ปล่อยแล้วนะ กลับมาให้หวยด้วยนะ
อยากรู้ว่ามีอะไรไง อยากรู้ว่ามีอะไรต้องเดินเข้าไปดู
วัดล้างอีกหนึ่ง
มีอะไรไหมครับข้างใน
มีค่ะจะมีองค์พระธาตุกับมีมีแบบเป็นเหมือนกับร่างไม้เก่าๆอยู่อันนึง
อ๋อ มีรากไม้เก่าๆเลยเอส
ค่ะ
<laughs> ไปขอหวยข้างใน
ไปขอหวยแต่ก็มีมีมีเจดีย์อ่ะอ่ะให้ดูให้ดูให้ดู
ใช่ไหมครับ โอ้
จะเป็นจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนครับ
จะเป็นแบบเนี้ย
โอ้ สวยนี่
นะจะเป็นอย่างนี้สวยดี
ครับ
ก็สวยดีอะค่ะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย้
โอ
นี่ข้างในก็เป็นแบบนี้
โอ้ที่อืมเคยเคยดูแต่ว่าไม่ได้
มันจะเป็นร่างไม้เออเนี่ยจะเป็นร่างไม้อย่างเงี้ยค่ะร่างไม้แล้วก็มีมีเจดีย์อยู่ข้างหลังหนึ่งองค์
อ๋อสวยเนาะ อ๋อ
อืมก็เข้าไปถ่ายได้ตั้ง
โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับ อ่ะ อ่ะ ลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวปล่อยก่อนนะ ไปนะ ปล่อยปลาหนึ่งตัว
ปล่อยยังพี่อ่ะ
ไป
พี่ผมเขาปล่อยแล้วนะครับเนี่ย
ไปแล้ว
ปล่อยแล้วนะครับ
เท่ากับพีเอส พีเอสเป็นคนซื้อนะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
พีเอสยังไม่ไปด้วยนะ
ไม่ไปนี่ก็ไม่ไป
เออทำไมวะมัน มันเป็นปลาเลี้ยงเหรอหรือไง
แตกน้ำ ไม่ใช่หรอก แตกน้ำปล่อยแล้วอ่ะปล่อยแล้ว ปล่อยให้สบายใจก็สบายใจสบายแล้ว
อ๋อนี่ไง ทุกคนอยู่มุมมุมนี้นะครับ จะเป็นจะเป็นต้นโพที่มันเป็นวัดโบราณอะที่เมื่อกี้ที่เขาที่ทางนั้นเขาบอกเรามา
อ๋อวัดไรสอ
ใช่
ไปทางไหนล่ะ
นี่ไงทางเดิน
โอเค
นี่เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะเป็นลาลานี่เหมือนมีเลขอยู่เลย
นี่ก็อีกวัดหนึ่งเนาะที่ติดกับวัดแร้นะครับ
วัดสอ
ชื่อวัดลายสอนะครับ
วัดลายสอ
วัดลายสอเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปดู
ทางเดิน
โบราณสถานเนาะโบราณสถานที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะครับผม
พยายามลง ลงให้คนดูบางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะเออบางคนไม่
ป่าป่า
ถ้ามากลางคืนนี่ น่าจะหัวใจวาย
หน้ามากลางคืนมาก
อืมกลางคืนเข้าได้อยู่มั้งเนี่ยเนาะ
นี่ เราเดินทางไปที่วัดลายสอนะครับ
นี่อยู่ในป่าเลย ว่ามีบ้านคนเหรอนี่ บ้านคนอยู่ริมนี้ด้วยนะ
วัดลายสอนี่ริมคลองสาบัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
วัดค่อนข้างที่จะเข้ามาในป่าไงทุกคน ถ้าเทศกาลเอ่อไม่ใช่เป็น
รักเหมือนกัน
เพราะ ตรงศาลแม่หยัวเนี่ยคงตรงนี้คงจะร้างอีกไปเหมือนเดิมเนาะ นี่ทุกคน
เราปล่อยปลามาแล้ว
มาแล้ว
วัดลายสอนะครับ
โอ้ ด้านในจะเป็นเจดีย์หนึ่งองค์นะทุกคนนั่นนี่
นี่ครับพี่เดี๋ยวเราจะ
ครับ นี่แหละครับ
มาแล้วก็อลังการกันนะพี่
มาแล้วจ้า
สวยนะพี่เนาะ
อืม
สวย
อืม
สวัสดีครับน้อง
ขอเข้าไปดูด้านในก่อนนะทุกคน
พี่หมดไปแล้ว นี่คือวัดโบราณแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดอยุธยานะครับวัดลายสอนะครับ
ด้านใน ด้านในจะมีเจดีย์หนึ่งองค์นะฮะทุกคนนี่ เขาก็เอาอันนี้มาไว้เพื่อกันถล่มลงมาเหมือนกันนะฝั่งนี้ทุกคน ทุกคนนะ ด้านหลังนะทุกคนมีต้นโพใหญ่อยู่ด้วยนะ สาธุ ทุกคนผมเห็นเหมือนหกสองเลยทุกคน นี่หกสองเป้า หกสองหรือหกสาม เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนทุกคน เท่าไหร่
โบราณมาก โบราณ
ดอกไม้อะ
ดอกไม้เออ
ซื้อเทียนเหรอเทียนกี่บาท
ไม่ดูสิมันไป
เทียนเทียนยี่สิบบาทเปล่า
ใช่อ่ะหนูอ่ะลูก
นี่ทุกคน ตรงนี้ดูดิเหมือนเลขเลยทุกคน ไม่รู้ไม่รู้รอยอะไรนะ นี่นี่ ตรงนี้ เห็นไหมตรงเนี้ยทุกคน
เห็นไหม
ไม่รู้เนี่ยรอยอะไร
อืมเราเราไม่รู้
เนี่ยเป็นรอยเหมือนเลขอยู่นะ
เมื่อกี้หันมาตรงรากโพเป็นเลข
ตรงไหนอะ
นี่ไง
ลายขาวๆปะ
นี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อหกเหรอ
อืมใช่ แต่น่าจะเป็นแนวนอนหรือเปล่าลองลองดูลองดู นี่ตอนไหว้นะแล้วเงยเงยหน้าขึ้นมาเห็นกลุ่มนี้ไง
เฮ้ย ตรงนั้นเป็นเลขเปล่าเอส
ไหนอะ
นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่ ทุกคนนี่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 ตรงนี้ ติ่งนี้
อ๋อสี่สี่ไทยเหรอ
สี่เก้าห้า
เออ
มันสี่เหมือนสี่เก้าห้า
อาราบิกเหรอ
อืม
โบราณมากวันนี้พามา
สาธุ
วัดไลสอนนะครับ วัดไลสอขอโชคขอลาภ
เข้ามาใน
มี
เข้ามาให้เห็นด้วยนะสาธุ
ชัดๆไหมพี่ มีชัดๆไหม
เห็นตรงนั้นนะชัดมาก
สีดำอ่ะเหรอ
อืม
แต่ตรงนี้เห็นเป็นเหมือนเลขสี่ไทย
ตัวดำๆมาเหรอ
เออดำดำเลขสี่ไทยตัวเดียวเลย
ข้างบนน่ะเลขห้า นั่นน่ะ
เข้าใกล้หน่อยไหม อ๋อเออ
ตัวยังใหญ่
เออห้าห้าห้า ห้าอะไรอ่ะ เห็นมุมแล้วครับเห็นมุมแล้ว
ทุกคนตอนนี้นะครับ ผมเห็นตรงนี้ก็คล้ายเลขอยู่นะทุกคนนี่ นะ
เจ็ดห้าเลยพี่
เฮ้ย ใช่ไหมครับ อ๋อ บ้านร้างแล้วนะ
ใช่ครับเป็นร้านเป็นร้านร้าง
อ๋อ อ๋อฝั่งนั้นเป็นบ้านคนแล้วใช่ครับ
ใช่ครับข้างในก็เป็นโซนนี้เป็นบ้านคน
อ๋อ ทุกคนฝั่งนี้นะ เขาโดนเหมือนโดน โดนเจาะลงเนาะเหมือนกับมี ของโบราณอะไรหรือเปล่า อันนี้น่าจะโดนเจาะมานานแล้วแหละ
ปลาไหมคะกระปุกละยี่สิบห้าค่ะ
บางมาก ทุกคนวันนี้ มาขอโชคอยู่ที่ วัดแร้งนะครับ
มีเลขมีเลขหนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วก็แปดเจ็ด
ไหน
หน้าอกผานี่
หน้าอกเหรอ
นี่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 หน้าอกนี่หน้าอกนู่นนะ นี่นี่นี่
เห็นแปดเก้าอ่ะ
เห็นปะมันแปดเจ็ดแล้วก็มันว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหกอ่ะ
อ๋อเออเออ อยู่ตรงกลางใช่ปะ
ใช่ดำๆไอ้ที่วงสีขาวอ่ะ
เออเห็นเลย ทุกคนอยู่ตรงกลางอกเลยนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายก่อนผมเห็นละ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ใช่ไหมออง ตรงนี้ปะ
ใช่ ลองดูหน่อยดูดิ
นี่นะทุกคนอยู่ตรงนี้เลยตรงกลางนี่นะ
นี่ทุกคน แต่ผมเห็นเลขแปดเจ็ดนะ แปดเจ็ดศูนย์ เหมือน แปดเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์หก มีเลขหนึ่งหกหนึ่งเก้านะ มีเลขแปดเจ็ดศูนย์กับหกหกก็ตีเป็นเก้าใช่ไหมพี่
ใช่
หนึ่งมีเลขหนึ่งด้วย เห็นไหมทุกคน แปดศูนย์หก
เห็นเป็นแปด
แปดเจ็ดศูนย์
แปดศูนย์สาม
เห็นปะ เห็นเลขอะไรนี่นี่นี่
แปดศูนย์สาม อืม
มันเลขแปดเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์หก
อืม
นะ
ใช่
แปดหนึ่งหกหนึ่งหกก็หนึ่งเก้านะ
ตรงกลางนี่นะ
นี่ทุกคน แต่ผมเห็นเลขแปดเจ็ดนะ
อืม
แปดเจ็ดศูนย์ เหมือน แปดเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์หก มีเลขหนึ่งหกหนึ่งเก้านะ มีเลขแปดเจ็ดศูนย์กับหกหกก็ตีเป็นเก้าใช่ไหมพี่
ใช่
หนึ่งมีเลขหนึ่งด้วย เห็นไหมทุกคน แปดศูนย์หก
เห็นเป็นแปด
แปดเจ็ดศูนย์
แปดศูนย์สาม
เห็นปะ พี่เลขอะไรนี่นี่นี่
แปดศูนย์สาม อืม
มันเลขแปดเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์หก
อืม
นะ
ใช่
แปดหนึ่งหกหนึ่งหกก็หนึ่งเก้า
ใช่
เห็นเลขชัดมากนะ
ที่เห็นแวบแรกก็เป็นสามหนึ่งศูนย์ แต่พอมาดูอีกทีอ่ะเห็นระหว่างสามกับหกอ่ะมันมีเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อืม เห็นเป็นศูนย์เก้าอะไรสักอย่างศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเก้าเหรอ ศูนย์สามเก้าละเพจ โอเคนะ ไปดูก่อนทุกคนตรงนี้มีศาล เป็นศาลเก่าโบราณนะเนี่ย ใช่ ไม่รู้ เขามาไหว้อยู่ด้วยนะเนี่ย ใช่มีคนไหว้นะทุกคน